สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ทั้งผู้รับชมใหม่และรับชมเก่า และ รับชมมั่งไม่รับชมมั่ง ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับชีวิต คิดว่าคงสุขสบายตามอัตภาพนะครับ ชีวิตมันมีให้เราใช้เราก็ต้องใช้ แล้วก็ต้องใช้ให้มันคุ้มค่า ให้เหมาะสมด้วย <coughs> วันนี้มาเปิดไพ่คุณเกิดวันอาทิตย์ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม มั่ว <laughs> กันยายนแล้ว ยี่สิบสอง กันยาแล้ว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ at ten อ่ะนะครับ ดูสถานการณ์ความเป็นไป ของท่านว่ามันจะเป็นไปอย่างไรคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ใบแรก ขึ้นไม้เท้า แปด ไม้เท้านะครับ ก็ถือว่า น่าจะดีโดดเด่นเรื่องการงานนะครับ The World ชัดเจนมาก ดีและโดดเด่นมาก อ่า เจ็ดดาบ เริ่ม เริ่ม เริ่มมีแผนคิดไม่ซื่อ The Fool ว่างเปล่าบันเทิงใจ ถือดาบ ดื้อลันลัน ควีนถือเหรียญ หนึ่งถ้วย เกิดมาดิ อืม แจ็คถือไม้เท้า สองดาบ แล้วก็ ควีนถือถ้วย มันติดมาใบหนึ่ง ดูก่อน ถือว่าเป็นใบที่ดี เราก็จะเอา <laughs> ถ้าไม่ดีเราไม่เอา อ่า นะครับ ไพ่ใหญ่ก็คือไพ่ The World นะครับ ที่อันดับสองสำรับ แล้วก็ไพ่หมายเลขศูนย์ The Fool ไพ่หมายเลขหนึ่ง The Magician นะครับ ดูโดยภาพรวมมันไม่มีอะไรแตกต่าง ผิดแปลก หรือเป็นอันตรายใดๆต่อการดำรงชีวิตของท่านเลยนะครับ ขึ้นไม้เท้ามันแปลว่า เอ่อมันต้องกระตือรือร้นนะครับต้อง เดินเข้าหา มันจะได้หรือไม่ได้ รอฟังอย่างเดียวไม่ได้ไม่ต้องดีดเข้าหานะครับ The World คือความสมดุลนะครับความสมบูรณ์ความสบาย นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆว่าท่านไม่มีเรื่องอะไรที่มัน จะเป็นเรื่องที่มันไม่ดีอะ แต่ไอ้สองดาบเนี่ย สองดาบบางทีมันก็เหมือนคุณจะได้รับข่าวสาร หรือข้อมูล จากทางไกลทางไกลก็ แจ้งข่าวดีข่าวร้ายอะไรไม่รู้แต่ส่วนมากอ่ะถ้าเป็นสองดาบอ่ะมันจะหุนหันพลันแล่นเพราะฉะนั้น แค่เรื่องบางทีเรื่องนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะมันไปตีความนะครับไปตีความและคิดไปเอง ว่าเฮ้ยมาทำพูดอย่างนี้ก็กูอะไรประมาณแบบนี้นะครับคือสองดาบหุนหันพลันแล่นนะครับแล้วก็ สองบุคลิกในตัวเอง นะครับ อ่ะมาดูเรื่องการงานนะครับมีแปดไม้เท้าแจ็คถือไม้เท้านะครับการงาน ที่ต้องเดินทางนะครับการงานที่ต้องเดินทาง ขนส่ง รับจงรับจ้างอะไรใช่หมดครับคนขับรถครับ ขับรถขับเรือครับเครื่องบินอะไรอ่ะควีนไม้เท้าไอ้ไม่ใช่ แจ็คไม้เท้าคือไพ่เดินทางยกล้อพร้อมพุ่งนะครับการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเรามาเรื่องการเงินการเงินก็มีไพ่ ควีนถือเหรียญนะครับควีนถือเหรียญนะครับถือการเงินไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับ อ่านะครับ เรื่องความรักอ่ามีหนึ่งถ้วยนะครับ พบเจอคู่ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ น่าจะมาในรูปแบบของเพื่อนใครที่ยังโสดนะครับ ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะมีปัญหานอกจาก อารมณ์ อารมณ์ที่ขุ่นมัว อารมณ์ที่อาจจะไปฟังใครเขามาเออเฮ้ย กูเห็นแฟนมึงนั่งซ้อนท้ายแบบ แค่นี้มันก็ขึ้นแล้วอะมันปีดไปแล้วอะตอนท้ายตอนท้ายแม่มันไปตลาดมึงยังฟังไม่จบเลยไปแล้วนั่นแหละ <laughs> ก็ใช่ นะครับ ความรักถ้ามันมี The World นะครับมี The Fool มี Magician อย่างเงี้ย มันคือ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกันคุณก็ต้องประคับประคองนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆ พูดกันนะครับมีสติ ตั้งใจที่ดี นะครับ คงถอยออกมาระดับเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งเลิกไปถึงขนาดนั้นไม่ต้องครับเพราะว่า บางทีมก็อาจจะเกิดจาก ความเครียด นะครับความรักก็เหมือนต้นไม้นะ คุณไม่หมั่นรดน้ำพรวนดินมันมันก็ไม่เจริญโตมันก็ไม่งอกงาม มันยังไม่ตายหรอกแต่มันจะ มันจะสั่งกระตาย <laughs> อยู่ไปอย่างนั้นนะ คือกูมีต้นไม้ที่มีดอก แต่มึงไม่ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำไม่ถูกต้อง มันดอกมันก็ไม่ออก <coughs> นั่นแหละครับ ความรักก็ บางที The World นะในด้านความรักอะคือ มันเหมือนกับว่ามันลงตัวไปทุกอย่างเรื่องความรักอะ แต่บางครั้งไม่ว่าจะฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายอาจจะไม่พึงพอใจในสิ่งที่ได้ที่เป็นอยู่นะครับ อยากได้มากกว่านี้อย่างเงี้ย แต่ไม่พูดอ่าสองดาบไม่พูดปิดหูปิดตาไม่ฟังด้วย อืม เพราะฉะนั้นความรักก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรเรื่องของสุขภาพก็มีมี โรคภัยหรืออุบัติเหตุอะไรร้ายแรงสำหรับท่านนะครับ ถามเรื่องงาน ที่ติดต่อไปที่จะได้รับ จะได้ทำจะได้หรือเปล่า มีแนวโน้มว่าได้นะครับ มีแนวโน้มว่าได้นะครับ ถ้าถามว่า จะไปทำอะไรประสบความสำเร็จไหมอืม มี The World อยู่แล้ว แล้วก็มี Magician เนี่ย หรือ King ถือถ้วยเนี่ย คือ บางทีเราอาจจะใจร้อนใจเร็วนะครับ บางทีเหมือนคนคนเราเราอะไรนานๆมันก็ เบื่อมันก็ อยากจะให้มันรู้รู้กันไปเลย บางทีมันติดกับอีกอย่างหนึ่งเงี้ยสมมุติว่า เอ่อ คุณต้องการที่จะ ติดต่อคนคนนี้แต่พอดีคนคนนี้เขามีน้ำท่วมมีอะไรวุ่นวายเขาก็มีธุระของเขา เขาก็อาจจะไม่พบด้วยคุณ คบกับคุณตามที่นัดหมายอาจจะมีการเลื่อนการเปลี่ยน มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็เป็นเรื่องปกติคุณเล่นใจร้อนนะครับ อ่านะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมใหญ่ๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเรื่องความรัก มันยังลงเอยไม่ได้ มันยังเหมือนแบบกระลิ้มกระเหลี่ย <laughs> ผีข้างบ่อนคอยเกาะคอยเสียบแฝงพวงมะม่วงอะไรอยู่กันนะ ใครที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้เพราะว่า <coughs> มันไม่ได้ดูแบบเจาะลึกลงไป นะครับถึงใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ได้เจาะลึกลงไป <coughs> ซึ่งมันก็อาจจะตรงหรือจะไม่ตรงกับใครบางคนนะครับก็ ขอบพระคุณด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ โดยเฉพาะท่านที่เข้ามารับใหม่สวัสดีนะครับ ก็บอกตามตรงว่า จิตใจผมก็ยังไม่ค่อยปกติตอนนี้ นะครับ ต้องรออะไรบางอย่างนะครับ ตกงานจะเป็นเดือนแล้วไม่มีงานไม่มีเงิน กินแต่เงินเก่ามันก็แย่แล้ว นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็โปรด แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าต้องการให้ช่องมันเติบโตนะครับมีผู้ชมผู้ดูมากมายแล้วก็ ผมก็จะได้สร้างบุญสร้างทานท่านก็จะได้สร้างทานสร้างบารมีร่วมกับผมด้วยนะครับ ไว้เป็น ต้นทุนการเดินทางในโลกหน้านะครับขอบพระคุณและติดตามที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งมวล พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ